เป็นข่าวที่ฮือฮาค่ะที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าไปพบศพของนายกเทศมนตรีกรุงโซลค่ะ หลังจากที่หายตัวออกจากบ้านไปประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ทางด้านหนังสือพิมพ์ของเกาหลีใต้ค่ะ The Korea Times เนี่ยนะคะ ก็รายงานบอกว่าได้มีการรับแจ้งจากตำรวจนะคะว่านายพัก วอนซุน นายกเทศมนตรีกรุงโซลวัย หกสิบสี่ ปีหายตัวไป พร้อมกับมีการเขียนข้อความทิ้งท้ายเหมือนกับเป็นการสั่งเสียเอาไว้ด้วยนะคะ ในข้อความที่เขาเขียนเอาไว้สั่งเสียเนี่ยค่ะ เขียนบอกว่า ผมขอโทษทุกคนด้วยและขอบคุณทุกคนที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตผม ผมขอโทษครอบครัวที่ไม่ได้สร้าง ที่ได้สร้างแต่ความเจ็บปวดให้ ได้โปรดเผาร่างของผมและโปรยอัฐิณหลุมศพของพ่อแม่ผม ลาก่อนทุกคนนี่คือจดหมายฉบับสุดท้ายนะคะ ที่นายกเทศมนตรีกรุงโซลนายพัก วอนซุนทิ้งเอาไว้ค่ะ ย้อนกลับไปหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเจอศพเนี่ยนะคะ ทางบุตรสาวของนายพักแจ้งไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เมื่อช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของวันพฤหัสที่ผ่านมาบอกว่า พ่อของเธอเนี่ยออกจากบ้านไปเป็นเวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปทำงานที่ศาลาว่าการกรุงโซลตามปกติด้วย แล้วก็มีการยกเลิกการประชุมทั้งหมด อันนี้คือการไป ตรวจหาจากกล้องวงจรปิดนะคะ เนี่ยตำรวจเขาก็ไปตามรอยกันค่ะ ก็พบภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่นายพักเนี่ยออกจากบ้านไปนะคะ ใส่เป็นหมวกสีดำแล้วก็สะพายเป้สีดำค่ะ ก่อนที่จะไปจับภาพได้อีกครั้งก็คือเวลาประมาณสักสิบโมงกว่านะคะ ที่สวนสาธารณะทางตอนเหนือของกรุงโซลค่ะ ก็เป็นจุดที่รับสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเขาได้เป็นจุดสุดท้ายตรงนั้นเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระดมกำลังกันค่ะ เข้าทำการค้นหานะคะ มีการใช้สุนัขดมกลิ่นแล้วก็โดรนในการร่วมกันค้นหาครั้งนี้ด้วยค่ะ เวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืนค่ะ ตำรวจประกาศออกมาว่าพบศพของนายพักอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือหายไปแล้ว รวมเวลาทั้งสิ้นที่ลูกสาวแจ้งความเนี่ยนะคะ ก็คือประมาณ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ มีการสันนิษฐานกันถึงสาเหตุของการเสียชีวิตแน่นอนค่ะ มีจดหมายลาตายนะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปถึงสาเหตุที่ชัดเจนออกมานะคะ อย่างเป็นทางการว่าสรุปแล้วเนี่ยเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรกันแน่ เราย้อนกลับไปดูประวัติของนายพัก วอนซุนหน่อยค่ะ เขาชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกเทศมนตรีกรุงโซลนะคะ สาม สมัยซ้อนค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นอกจากนี้นะคะ ก็ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคเสรีประชาธิปไตย ที่ได้รับการพิจารณาให้เป็นตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ด้วย ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้หนึ่งวันเนี่ยมีรายงานออกมานะคะว่า อดีตเลขาของเขาแจ้งความว่านายพักมีการล่วงละเมิดทางเพศเธอค่ะ แล้วก็กล่าวหาว่านายพักเนี่ยล่วงละเมิดเธออย่างน้อยเนี่ยนะคะด้วยการสัมผัส รวมไปถึงการส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมมาทางโทรศัพท์หลายครั้ง นับตั้งแต่เธอเริ่มทำงานเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ตำรวจเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อว่าการที่เขาเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการแจ้งความก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการเสียชีวิตของนายพักเนี่ยทำให้คดีดังกล่าวสิ้นสุดลงในทันที แล้วก็จะไม่มีการสอบสวนเพิ่มเติมใดๆอีกค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ